โอเคค่ะ ตั้งคานนะคะ ตั้งคานให้ข้อมือข้อไหล่อยู่แนวเดียวกันนะคะข้อเข่าข้อสะโพกแนวเดียวกันนะคะเก็บท้องตลอดเวลา หายใจออกโก่งหลังขึ้นสุดๆสุดๆก้มเก็บคางเก็บคางเก็บคาง
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ดันตัว ดันสะบักขึ้นข้างบน หายใจเข้า ทำไป3รอบค่ะ หายใจออกโกงสะบักโกงสะบักม้วนม้วนม้วนใช่ไปอีกรอบที่3โก่งหลังนะคะค้างไว้อีก5ลมหายใจหายไป เก็บคางชิดอกโก่งหลังขึ้นสูงสูงยืดแนวสะบักออกจากกัน ค้าง5ลมหายใจ กลับมาแนวปกตินะคะ กลับมาแนวปกติ ทีนี้ หายใจเข้า ยกลำตัวขึ้นมา ม้วนให้สุด4ทีนะคะทุกอย่างจะช้าๆเราโฟกัสไปที่ท้องขาหนีบก้นนะคะ quadriceps เป็นตัวทำงานหลักนะคะ น้ำหนักทิ้งที่ tibia tubercle หายใจเข้า หายใจออก drop ก้นลงไป ม้วนอุ้งเชิงกรานไปข้างหน้าหลังไปข้างหลังใช้ quadriceps ดึงขึ้น1หายใจเข้าหายใจออก drop ก้นลงไปม้วนตัว ก้นขึ้น2ต่อไปจะเป็นใช้ลำแขนช่วยนะคะ หายใจเข้าหายใจออก drop ก้นลงไปนะคะ drop ก้นลงไป ม้วนอุ้งเชิงกรานดึงตัวขึ้นมากางแขน หายใจเข้า หมุนไปด้านซ้ายเก็บตัวตลอดเวลา หายใจออกกลับมาตรงกลางหายใจเข้าไปด้านขวา กลับมาตรงกลาง เดี๋ยวค่อยมาคอมเมนต์ทีหลังนะคะ โอเคเราปึ๊บขึ้นมาท่านี้ใช่ไหมคะกลับไปท่า กลับไปที่คุกเข่านะคะ หนูดูนะคะ วาง พี่วางได้ปลายเท้าอย่างนี้เนอะท้องนะคะ หายใจเข้า หายใจออกเอาก้นไปที่เพดาน ปึ๊บวางส้นเท้า ก้นโด่งนะคะ ทีนี้หายใจเข้าโลตัวมาข้างหน้าโลขึ้นมายกส้นเท้าขึ้นมายกส้นเท้ามาไล่มาไล่มาไล่มา เป็นท่า High Plank เข้า high plank เสร็จปุ๊บ หายใจเข้า เอาท้องนะคะ สูบขึ้นไป ก้นโด่งไปที่เพดาน สุดๆ หายใจออก วางส้นเท้า อ่ะ ไหนลองดูซิ ไป หายใจเข้า ยกส้นเท้า โล้ตัวมาข้างหน้า เป็นท่า high plank เก็บท้องนะคะ หลังไม่แอนเลย มันขึ้นจากท่าคุกเข่า ปึ๊บ หายใจเข้าขึ้นมาอย่างนี้ หายใจออกวางสุด หายใจเข้ายกส้นเท้า โล้ตัวมาข้างหน้า มันจะเป็นท่า high plank หายใจเข้า ยกก้นโด่งใช้ท้องเก็บท้องเก็บท้อง หายใจออกวางเท้าสุด เราจะไม่เลื่อนแขนเข้าออกนะคะ เราใช้ท้องในการทำงาน ใครทำครบแล้วพักก่อนนะคะ
ท่านี้มันจะหลายซับซ้อนหน่อยนะแต่มันจะได้เยอะนะครับ
แขนข้างขวา support พื้นเบาๆนะคะ หายใจเข้า ยกขาเป็นเนี่ยมันจะเป็นตะแคงขาจะลอยลำตัวด้านข้างจะลอย
ขาครับขาลอยขาลอยสองขาเลย
หายใจออก หมุนมา
เออพลิกพอหมุนเสร็จท้องขึ้นมา
ปึ๊บมันจะเป็นท่านี้ แขนขวาตวัดไปด้าน support เบาๆตะแคงขายังลอยอยู่ ขายังลอยตลอดเวลาตัวเป็นอย่างนี้ยังอย่างนี้ตรงนี้ทำงาน วาง
ค่อยๆทำค่อยๆทำอย่ารีบนะท่านี้อย่ารีบนะครับ
ใช่ช้าๆนะคะ ขอสี่ทีสวยๆค่อยๆไล่ไป หายใจเข้า ตะแคงขึ้นมาขาลอยตัวโอเคหมุนขึ้นมาถูก มอง
พยายามล็อกนิดนึงอย่าเพิ่งหมุนเร็วไปแต่ละท่ามีหยุดนิดนึงฟึบฟึบค่อยๆไปทีละส่วน
ใช่ ตะแคงขึ้นมาก่อนใช่พอไม่ตะแคงเสร็จมาไม่ค่อยหมุนถูกต้อง อ๋อโอเคค่ะทีนี้กลับมา นั่งเหยียดขา พวกหนูว่ากล้ามเนื้อท้องแข็งแรงกว่าพี่แต่ component sequence การเคลื่อนไหวนะคะใช้ไม่ถูกส่วนนะคะมันใช้แบบ มันจะใช้ตัวที่ถนัดก่อนทีนี้หนูดูนะ ขาก็สั้นๆยกแขนระดับไหล่นะคะ เราจะรู้สึกเหมือนมีคนดึงเราขึ้นข้างบนตลอดนะท้องมันจะเก็บเองถ้าเกิดเรารู้สึกเหมือนคนเราจะไม่นั่งโน้มไปข้างหน้าไม่นั่งอย่างนี้ เหมือนจะมีคนดึงศีรษะขึ้นเก็บท้องตลอดเวลาแขนเวลาไหลหายใจเข้า halfway นะคะครึ่งทางหายใจออกใช้หลังลงก่อน หลัง ปึ๊บได้แค่นี้ หายใจเข้าขึ้นมา หลังไม่แอน หนึ่ง หายใจเข้า halfway นะคะ หายใจออกขึ้นมา 2หายใจเข้ายืดตัวหายใจออกใช้หลังลงนะคะ halfway 3หายใจเข้า หายใจออกหลังส่วนล่างลงหลังส่วนกลางลงลงไป ขาห้ามลอยนะ ทีนี้ ขึ้นมา halfway นะคะ หายใจเข้า หายใจออกขึ้นมาแค่นี้ ขึ้นมาแค่ตรงกลาง แค่นี้ แล้วก็ลงช้าๆ 4 ทีค่ะ ใช่ ขาจะไม่ลอย หายใจเข้าจังหวะออกหายใจออกนะคะ halfway นะคะแล้วก็ไล่ sequence ลงหลังลงทีละส่วน
กดขาไว้กดขาไว้กดขาไว้
กดขาไว้นะจังหวะที่เราลงหลังของเราจะ support พื้นทั้งหมดขึ้นทีละครึ่งนะคะมันจะยากกว่าขึ้นเต็มวง
ให้ดูนิดนึงว่าให้ความรู้สึกมันลงที่สะโพก หลังส่วนล่างค่อยๆไล่ทีละส่วน
ใช่สะโพกหลังส่วนล่างไล่ลงไปทีละส่วนนะคะ
ให้มันมีความรู้สึกที่พื้นอ่ะ ค่อยๆค่อยๆเพราะว่าไม่งั้นนะเราจะกระชากนะครับกล้ามเนื้อจะทำงานไม่เต็มที่ให้ความรู้สึกตรงพื้นลง
ใช่ แบมแบม หนูจะดูนะคะหลังบางคนจะแอนอย่างนี้เนาะ เนี่ยมันทำให้หลังไม่ support พื้นเวลาเรานอนหงาย กดหลังติดพื้นทั้งหมด หลังเมลติดพื้น พอยปลายเท้านะคะพอยปลายเท้ายกมา90องศา90พอ90องศาปุ๊บให้หลังติดพื้นเก็บท้อง ทุกอย่างช้านะคะ หนูยกก้นขึ้นให้ลอยพื้นอึ๊บแล้วก็วางลงช้าๆพี่ไม่ค่อยแข็งแรงนะตัวพี่ลกยกตามคอเคอให้กดติดพื้นหายใจเข้า หายใจออกอึ๊บแล้วก็ลงช้าๆหนูจะไม่สะบัดตัวนะ8ทีค่ะขาเหยียดตรงพอยปลายเท้าขึ้นลงช้าๆนุ่งนิกสวย ลงช้าๆโมเมสวยค่ะ
ดาวขาไม่ต้องลงนะอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมอยู่90 องศา 90 องศาไม่ต้องลงเลย
อยู่ที่เดิมขาไม่ลงค่ะขาไม่ลง โมเมควบคุมหลังสวยมาก
ค่อยๆค่อยๆขึ้นเร็วไปขึ้นเร็วไปดาวค่อยๆไล่ทีละส่วน
ตัด ท่าต่อเนื่องครบมุมเลยนะคะ8ครั้งนะคะศีรษะเหมือนถูกดึงขึ้นเก็บท้องนะคะหายใจเข้า หลังส่วนล่าง หลังส่วนกลาง หลังส่วนบน หายใจเข้า หายใจออกอึ๊บแล้วก็ลงช้าๆทีนี้หลังไม่แอน วางวางวางขาช้าช้าหลังไม่แอนเกร็งท้อง หายใจเข้า หายใจออกขึ้นทำ8ครั้งค่ะ พยายามควบคุมขาให้เหยียดตรงตลอดเวลาปริชาติดขางอพี่ไม่รู้ว่าแฮมสตริงมันตึงหรือเปล่า เฮ้ยแบมแบมนี่คือควบคุมท่าค่อนข้างโอเค วันนี้นะคะจะเป็น core body เราจะเน้น flow การเคลื่อนไหวคือใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนพร้อมกันโดยการ ใช้แกนกลางของร่างกาย กล้ามเนื้อท้องและกล้ามเนื้อ core body มัดลึกนะคะ ไล่ sequence เป็น จังหวะการเคลื่อนไหวทีละส่วนทีละ section ตั้งแต่หลังส่วนล่าง หลังส่วนกลาง หลังส่วนบน ท้องส่วนบน ท้องส่วนกลาง ท้องส่วนล่าง ทั้งแขนและขานะคะ เป็น front line และ back line ใช้กล้ามเนื้อของลำตัวทั้งหมด เน้นที่แกนกลาง หลายๆ คนควบคุมการเคลื่อนไหว และมี sequence ไล่ลำดับการเคลื่อนไหวที่ดี จะเห็นว่า พอเราเคลื่อนไหว ควบคุมในแต่ละมุมแล้ว ถ้าเกิดคนที่เก็บท้องไม่อยู่ เกร็งท้องไม่อยู่ หลังมันจะแอ่นและจะเป็นการเหวี่ยง ซึ่งหลายคนทำได้ดีในเซตแรก ๆ และบางคนเท่านั้นที่ยังมีการอ่อนแรงของกล้ามเนื้อ และไม่สามารถจะควบคุมการเคลื่อนไหวมุมสั้นๆ น้อยๆ ที่เป็น sequence ได้ขอเดี๋ยวค่อยๆไปปรับปรุง แล้วก็ท่าเริ่มต้นเป็นท่ากระตุ้น quadriceps และ deep line กล้ามเนื้อมัดลึกนะคะ หลายคนทำดีขึ้นมาก แล้วก็หลายคนน่าจะเอาไปฝึกทำด้วยนะคะ ถ้าเกิดเราใช้ได้มากขึ้น ท้องต้นขาก้นขาหนีบมันจะทำงานตลอดเวลา เมื่อถ้าที่พี่พยายามให้เก็บท้อง พอเราเก็บท้องปุ๊บกระดูกสันหลังช่วงนี้มันจะถูกยืดขึ้น พอถูกยืดขึ้นการกดทับมันน้อยลง เมื่อเรารักษาแนวกระดูกสันหลังและอุ้งเชิงกรานได้ดีปุ๊บอย่างนี้ปุ๊บเป็นแนวตรง ไม่แอ่นไม่ล็อกไม่เอียง สมดุลร่างกายจะอยู่ในแนวที่ดี เมื่อสมดุลร่างกายดี เวลาเราเคลื่อนไหว ถ้าเกิดเราใช้ตรงนี้เป็นอัตโนมัติเป็นอัตโนมัติของร่างกายแล้ว การรักษาสมดุลขณะเคลื่อนที่จะดีขึ้น มีผลทำให้เราสามารถใช้แรงกระโดดได้มากขึ้น แรง speed ได้ดีขึ้นนะคะ ให้เป็นอัตโนมัติ เวลายืนก็ให้เก็บท้องตลอดเวลา